มาท่อง A B C กันเถอะ A อัน้นมด B เปอ้นก C คาทแมว D ดอกสุนัข E แอกไข่ F ฟิชปลา G จิราฟยีราฟ H.H. Wow. o อ s e หมา I. อไอศครีมเจ o อเหยียบ K คไขว้าว L. อลไลนสิงโต M. m อ n ม e ัีลิง N. อนร้าง O. อออกว มีเพลงหมูคิวควีนแาชินิอาวาเบะกระต่ายเอสสเนกงูทีไทเกอร์เสือยูคอนเปรลาลมบีบานรถตู้ดับบิวเฟ วัน x x ray. y y u u c c b มาลาย